อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะบะ ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม รอมฎอนกะรีมครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายครับวันนี้ เป็นวันที่5ของเดือนรอมฎอนนะครับตรงกับวันที่17เมษายนนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับแล้วก็ ช่วงก่อนจะละศีลอดเราก็จะมาพบกันคือหลัง6โมงเรียกว่าหลัง 18 นาฬิกา ในรายการฮ็อดไลน์ รอมฏอนนะครับ เรียกว่าฮ็อดไลน์ รอมฏอนนี่ก็แปลว่าสายร้อนๆนะครับก็ คงจะ ได้ พูดคุยกับวิทยากรนะครับ ที่ เราได้ เรียนเชิญนะครับมีความหลากหลายนะครับ มีทั้งวิทยากรที่เป็น นักการศาสนานะครับเป็นวิทยากรที่ มีความรู้ทางด้านการแพทย์เป็นมีความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ นะครับ แล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งเราก็มีความหลากหลาย นะครับมีความหลากหลาย ในเรื่องของวิทยากรนะครับวันนี้กำลังต่อสายไปสู่ ท่านหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็น ผู้ที่โดดเด่นในสังคมมุสลิมของเรานะครับเป็นบุคคลที่ ไม่ใช่ในกลุ่มมุสลิมในประเทศเท่านั้นนะครับแม้กระทั่งในระดับโลกนะครับ ท่านก็ได้รับการชื่นชมในแนวคิดของท่าน นะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ และก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับ พอพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยทุกท่านก็คงจะอ๋อนะฮะผู้ที่จะมา สนทนาในวันนี้นะก็ เรียกว่าอยู่ในใจท่านเหมือนกันก็คือท่านดร.วินัยนะครับดะห์ลันนะครับเป็นผู้ก่อตั้งในกระทรวงวิทยาศาสตร์ฮาลาลของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับท่านเป็นผู้ริเริ่ม ในการตั้งให้มีศูนย์นี้นะครับ แล้วก็ท่านก็เป็นผู้ที่ทำงานในเรื่องของฮาลาล นะครับ มาในหลายมิตินะครับขณะนี้ท่านตำแหน่งก็คือผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นรองประธานกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของท่านจุฬาราชมนตรีด้วยวันนี้ เรียนเชิญท่านนะครับดูเหมือนอยู่ในสายแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับขอบคุณท่านอาจารย์ดร.วินัยนะครับที่
ครับ
ได้กรุณาให้เวลากับชมรมวิทยุภาคมุสลิมนะครับวันนี้ อยากจะคุยกับอาจารย์นิดหนึ่งอาจารย์นะครับ
ครับครับ
เพราะว่าขณะนี้เดือนรอมฎอนนะฮะ
ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ มันมาเกี่ยวพันกันก็คือว่าเป็นช่วงรอมฎอนที่มีภาวะโควิดนะฮะเป็นช่วงรอมฎอนที่เรา
ครับ
จะต้องละศีลอด <laughs> กับของหวานๆอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับครับ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเลยไปว่าเอ๊ะไอ้โควิดเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบกับร่างกายของเรายังไงแล้วการหลักการศาสนาเรา จะป้องกันยังไงแล้วก็ และการฉีดวัคซีนที่กำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ยนะครับบางท่านก็บอกว่ามีหมูบ้าง <laughs> อะไรต่ออะไรบ้างนะสิ่งเหล่านี้เรากำลังจะเชิญอาจารย์ได้คุยกันนะครับนะประเด็นแรกอาจารย์ครับ
ได้ครับ
อยากจะ
ครับผม
ประเด็นแรกก็คือว่าเรื่องของ
เชิญเลยฮะ
ทางเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยหรือว่า
ครับ
ในเรื่องของ การปฏิบัติศาสนกิจในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยที่เราบอกว่า จะต้องป้องกันไม่ให้ละหมาดตะเราะเวห์ที่มัสยิดอะไรต่ออะไรเนี่ยในทางการแพทย์มันเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับ
อืม
ครับ
อืม
ในช่วงนี้นะครับเราก็คงจะต้องบอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับที่
ครับ อืม
โควิดนั้นมาเกิดขึ้นในช่วงของเดือนรอมฎอนพอดี
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ากรณีของประเทศไทยปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เลยนะครับที่ขณะนี้เนี่ยเกิดการระบาดจนกระทั่งขึ้นเกิน
ครับ
30,000 ไปแล้วนะครับสำหรับประเทศไทย
ครับอืม
นะฮะ ก็ปรากฏว่ามาจากสถานที่อโคจรทั้งสิ้นนะก็คือเรื่องของ
<laughs> คลัสเตอร์บันเทิงครับคลัสเตอร์บันเทิงครับอืมอืม
อบายมุข <laughs> ใช่ครับ นะฮะ คุณหมอบาริสนะฮะ
ครับ
คุณหมอบาริสซึ่งเป็นหลานผมเองนะครับเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่โรงพยาบาล
ครับ
ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้แจ้งนะครับว่า
อ๋อครับครับ ครับ
ปรากฏว่า ขนาดเด็กจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี่ติดกันเยอะเลยนะฮะและที่ตรวจไปประมาณ 2,000 กว่า เคส 2,700 เคสขณะนี้เนี่ยนะฮะปรากฏว่าตรวจเจอไป
ครับ
236 ราย
อ๋อ
ซึ่งประมาณเท่ากับ 8% นั่นหมายความว่าขนาดในมหาวิทยาลัยนี่ยังรุกเข้ามาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการระบาดขณะนี้เนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะแต่พวกเรานี่
อ๋อครับอืม อืม ครับ <laughs> ฮะ
รอดตัว นะครับเพราะว่าพวกเราอันที่หนึ่งเนี่ยไม่ซนไม่เที่ยว
ครับอืม
นะครับแล้วก็ในช่วงนี้นั้นเนี่ย
อ่า
นะฮะจะมีประเด็นเรื่องของการที่เรา ถือศีลอด
ครับ
นะฮะก็จะมีคำถามมาเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะฮะสำหรับผมก็เจอคำถามเยอะ
อืม อ่า
คำถามว่าในช่วงถือศีลอดเนี่ยนะครับน้ำก็อดอาหารก็อด
อ่า
ขาดโปรตีนขาดพลังงาน
ครับ
นะครับแถมยังนอนไม่พอ
ครับ
ในลักษณะแบบนี้เนี่ยควรจะหยุดถือศีลอดไหมเพราะว่าเราอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของ ภูมิต้านทานที่ลดลง
หมายความว่ามันจะเป็นการทำลายสุขภาพไหมนะฮะ
นะ ใช่ใช่
นะครับนะครับครับ
ใช่
แล้วอาจารย์ตอบว่ายังไง
ก็เลยบอกว่า ผมบอกว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยผมไม่ต้องตอบนะครับมีคนเขาตอบไปเรียบร้อยละ
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยเป็น ทางมหาวิทยาลัยของชาร์จา
ครับ
UAE
ครับ
นะทำการศึกษาวิจัยทำการตรวจสอบ
ครับ
งานวิจัยจากทั่วโลกเลยนะครับนะฮะสิ่งที่เราเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจกรณีของโรคโควิดเนี่ยก็คือโรคโควิดเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตคนส่วนใหญ่ที่เกิดปัญหารุนแรงขึ้นมานั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าภูมิต้านทานมันต่ำนะครับ
อืม
นะฮะสิ่งที่มันเจอเนี่ยก็คือ ของภูมิต้านทานเนี่ยมันมากเกินไปเราเรียกกันว่าสึนามิของภูมิต้านทาน
อ่า อ่า
นะเขาเรียกว่า cytokine storm นะก็คือพายุ
อืมอืม
ของการสร้าง ภูมิต้านทานนี่นะครับมันมหาศาล
อืม
จนกระทั่งในที่สุดมันทำร้ายตัวเราเองนะ
อืม
สิ่งที่เขาทำงานวิจัยแล้วก็พบเลยก็คือในช่วงของการถือศีลอดเนี่ยนะครับนะภูมิต้านทานพวกนี้เนี่ย
ครับ
มันลดลงจริงครับ มันลดลงจริงนะตามที่เขาคาดการไว้แต่มันลดลงทำให้เราเนี่ยแทนที่จะเกิดปัญหาจาก
ฮะ ครับ
cytokine storm จาก การติดเชื้อโควิดนะครับกลายเป็นว่าเราทำให้เราปลอดภัยครับ
ครับ โอ้
ก็กลายเป็นแบบนั้นนะ
<laughs> เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลับด้านอันนี้ก็ต้องถือว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอธิบายนิดนึงอาจารย์
เป็นความ โปรดปรานนะฮะ
ไอ้ภู อธิบายนิดนึงภูมิต้านทานมันน้อยลงแล้วก็กลายเป็นว่า
ครับ ครับใช่ครับ
กลายเป็นว่า
ดีขึ้น
สามารถที่จะป้องกัน
ใช่ใช่
เชื้อไวรัสได้เนี่ยมันยังไงจ๊ะครับ
ครับครับ
อืม
จริงๆแล้วกลไกของเชื้อตัวนี้มันแปลกฮะเวลามันรุกเข้าไปในเซลล์ของเราแล้วนะครับนะฮะ
ครับ ครับ อืม
มันจะไปสร้างกลไกจนกระทั่งทำให้ร่างกายเราตอบสนองนะฮะ
ครับ
คล้ายๆอย่างกับเหมือนเวลาเราเอามีดไปฟันต้นมะม่วงอะ
ครับ
นะ มีดฟันต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วงเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันกำลังจะตายเพราะฉะนั้นมันจะเร่งออกดอกออกผล
อ่า
นะตรงนี้นะครับ
อ๋อครับอ่าอืมอืมอืม
นะร่างกายเราก็จะอยู่ในภาวะนั้นเช่นกันนะครับ
อืม
เชื้อพวกนี้มันจะรุนแรงนะครับพอมันเข้าไปแล้วนี่นะฮะนะร่างกายเราจะตอบสนองคล้ายๆอย่างกับว่าเหมือนอย่างกับว่าเรากำลังมีปัญหาอาจจะ
ครับ อืม
ไม่มีชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายก็จะสร้างภูมิต้านทานเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ
ครับ อืมครับ
การสร้างภูมิต้านทานลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยในที่สุดมันก็เกิดกลไกที่เราเรียกกันว่า cytokine storm ไอ้ไซโตไคน์นี่ก็คือสารภูมิต้านทาน
ครับ อืม
storm ก็คือพายุ
ครับ
มันเกิดพายุ ภูมิต้านทานนะครับที่มีการสร้างภูมิต้านทานกันอย่างมหาศาลแล้วก็พัดกระหน่ำจนกระทั่งในที่สุดภูมิต้านทานนะฮะมันก็ทำร้ายตัวเอง
อืม
นะเหมือนกับคนที่เป็นโรคเขาเรียกกันว่าโรคพุ่มพวงนะครับ
ครับครับอ๋อครับอ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเข้าใจแล้วครับว่า กรณีของการเพิ่มภูมิต้านทานของเราเนี่ยนะครับนะไปเร่งภูมิต้านทานขึ้นมาเนี่ยนะแทนที่จะเป็นประโยชน์เนี่ยอาจจะเกิดปัญหา
ครับ ครับอืม
ดังนั้นเนี่ยขณะนี้เนี่ยเขาทำการศึกษาที่มหาวิทยาลัยชาร์จา
ครับ
ร่วมกับมหาวิทยาลัยในซาอุดิอาระเบียและก็ที่ในบาห์เรนนะครับ
ครับ
3-4 มหาวิทยาลัยที่ใน GCC
ครับ
เขาพบว่าภูมิต้านทานในกรณีของคนที่ติดเชื้อโควิดคือเขาเอาคนที่ติดเชื้อโควิดมาประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับนะฮะ
ครับ อืม
เทียบกับคนที่ ไม่ติดเชื้อโควิดนะฮะกรณีแบบนี้นั้นเนี่ยปรากฏว่าคนที่ติดเชื้อโควิด
ครับ อืม อ่า
นะฮะ มีการลดลงของภูมิต้านทานจริงนะแล้วในที่สุดนะครับนะปรากฏว่า
ครับ
ปัญหาที่เกิดจาก cytokine storm เนี่ยมันลดลงฮะ
อืม
มันลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยรอดชีวิตทั้งหมด
ครับอืม
นะครับแม้ว่าจะไม่ได้รับยาเลยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนะ
ครับ
ฮะแทนที่เราจะเกิดปัญหานะฮะ
อ่า อ่าแต่ว่าเราไปแก้ปัญหา
กลายเป็นว่า เราแก้ปัญหา
<laughs> แก้ปัญหานะฮะ
นะตรงนี้นี่เป็นงานวิจัยที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับนะผมก็คิดว่า
อ่า อ่า
ตรงนี้นี่น่าสนใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผมว่า อาจารย์ต้องเผยแพร่ตรงนี้ให้ได้ประชาชนได้รับทราบเพราะอาจจะเพิ่งความสำเร็จเพิ่งใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแพร่กระจายไปทั่วโลกนะครับอืมครับ
ครับครับ ก็เขียนไปแล้วนะฮะที่ใน
ฮะ
Facebook นะฮะแต่ว่า
ครับ
พักหลังนี่เขาบอกว่าคนที่ใช้ Facebook นี่ส่วนมากเลยเป็นพวกสูงอายุ <laughs> พวกเรา
<laughs> ต้องฝากไว้เขียนในทวิตเตอร์นะเขียนทวิตเตอร์นะ
อาจารย์กับผมนี่เลย <laughs> เขาบอกต้องไปเขียนใน Twitter ต้องเขียนใน IG อะไรพวกนี้นะก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปเพิ่มเติมตรงด้านนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ครับ นะ ครับอ่า ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อาจารย์อีกเรื่องหนึ่งครับเชิญครับเชิญครับ
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมันมีเรื่อง บารอกัตที่เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนเยอะแยะเลย
ครับ
นะ
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ เราเนี่ยอดนอนใช่ไหมครับนะฮะ
ครับฮะ
แล้วได้รับพลังงานมากขึ้นแต่อิสลามเนี่ยแนะนำให้เราออกกำลังกายมากขึ้นนะครับเราถือศีลอดแล้วเรายังตะเราะเวียะ
ครับ
เรายังละหมาด
อืมอืมครับ
นะฮะ ในเวลาค่ำคืนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับในปริมาณที่มากนะฮะปรากฏว่า
ฮะ ฮะ ครับ
นะกลไกในลักษณะที่เราทำอย่างนี้นั้นเนี่ยมันช่วยไปเสริม นะ
ครับ
ไปเสริมทำให้สุขภาพของเราเนี่ย
อืม
ดีขึ้นนะ
ครับ
ครับแต่ว่า ก็น่าเสียดายเขาบอกว่าพวกเรามุสลิมเนี่ย
ครับ
นะได้รับประโยชน์จากตรงด้านนี้น้อยลงฮะ
เพราะอะไรครับ
น้อยลงไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ละหมาดตะเราะเวียะนะแต่เพราะว่าเรากินมากขึ้นนะ
ฮะ ฮะฮะ อ๋อ
ในเดือนรอมฎอนเนี่ยแทนที่เราจะอดอาหาร
อ่า
นะกลายเป็นเทศกาลของการกิน
เทศกาลอาหารเทศกาลอาหาร
<laughs> ใช่ นะครับคือเราก็ไปทานอาหารกันมากขึ้นในช่วงเวลาค่ำคืน
<laughs> ครับ ครับอืม
นะซึ่งตรงนี้นั้นเนี่ยทำให้ประโยชน์ที่เราจะได้รับเนี่ยมันไม่ได้หรือมันได้น้อยลง นะครับจริงๆเนี่ย
มัน ครับอืม
ใน เคยมีการศึกษาของนายแพทย์ชาวอิสราเอลนะครับ
ครับ
นะเขาบอกว่ามันน่าแปลก คือมุสลิมเนี่ยมักจะเข้มแข็งขึ้นในเดือนรอมฎอน
เออ
เขาให้ตั้งสมมติฐานอย่างนี้นะครับนะแต่ว่าคนที่เข้มแข็งขึ้นในเดือนรอมฎอนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพวกเบดูอินที่อยู่ตามทะเลทราย
อ่า อ่า อ๋อ
คนพวกนี้เนี่ยถือศีลอดตามแนวทางของซุนนะห์
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่กินอาหารตอนเย็นมากนะครับแล้วเขาก็ยังทำงานปกตินะในขณะที่คนที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ย
อืมอืม อืม
หลายคนนี่พอถือศีลอดแล้วครับนะทำตัวเป็นผู้ป่วยอะไรกลางวันนี่เราลดการทำงานลง นะ <laughs> ลดการทำงานลงแทนที่จะทำงานปกติท่านรอซูลุลลอฮ์นี่ท่านทำงานเหมือนเดิมนะฮะท่านไม่ได้ป่วย
อ่า อ่าถูกต้อง ครับอืม
นะ แล้วก็กลางคืนท่านก็ละหมาด นะทั้งคืนเลย
อ่าอ่า
นะกรณีอย่างเนี้ยปรากฏว่าพวกเราไม่ปฏิบัตินะครับแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเราทานอาหารกันโอ้โห
อืม เยอะ เยอะครับอืมอืม
เยอะมากเยอะมากเขาบอกว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราแทนที่เราจะได้ประโยชน์เนี่ยเราไม่ได้
อ่า อ่า อืม
คนหลายคนนะครับที่ถือศีลอดแล้วนี่ปรากฏน้ำหนักขึ้น
คืออย่างนี้อาจารย์ ครับหมายความว่าการที่เราไม่ได้ประโยชน์จากการถือศีลอดการละศีลอดนะการปฏิบัติตัวเนี่ยก็เพราะว่าเรามิได้ปฏิบัติตามแนวทางของอิสลามหรือที่ท่านนบีได้กำหนดไว้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
อันนี้เนี่ยปรากฏว่า กลายเป็นหมอยิวหมออิสราเอลเนี่ยเป็นคนบอกนะครับ
ครับ ครับ ฮะ
แล้วก็เขาก็นำเสนองานวิจัยซึ่งเป็นผลงานวิจัยเนี่ยออกมาดีมากเลย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าเขาไปเปิดคลินิกนะสอนให้คนยิวเนี่ยถือศีลอดแบบมุสลิม
อืม
อยู่ที่เมืองไฮฟา
ครับ
น่าสนใจนะ
อ่า
ครับปรากฏว่าเขาไปเปิดคลินิกแล้วก็มีสาขากันเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าการถือศีลอดเนี่ยถ้าสมมติเรามีความเข้าใจ นะว่าแนวทางที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติยังไง นะท่านรอซูลุลลอฮ์นี่ท่านจะทานอาหาร
อืม
ในเวลาใกล้ ในเวลาใกล้อิมซากนะครับ
ก็ อ่าใกล้ซุโบฮ์อ่าอ่า
นะก็คือใก
อืม
ล้เวลาที่จะ
เริ่มถือศีลอด
อิมซากนะฮะแสงทองจะขึ้นเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับ อืมอืมอืม
แต่ท่านไม่ได้บางคนเนี่ยพวกเราเนี่ยพักหลังเนี่ยขี้เกียจตื่น นะก็ไปทานอาหารนะซะโฮรนี่กันตอนเที่ยงคืนหรือใกล้ๆนั้นเนี่ย
โอเค อ่า อ่า
นะซึ่งไม่ได้เป็นประโยชน์นะท่าน
อืมอืม
รับประทานอาหารเนี่ย นะครับใกล้อิมซากแล้วก็ นะแล้วก็ในช่วงเวลาของการละศีลอดท่านก็ละศีลอดทันที
ครับอืม
นะครับอันนั้นก็เป็นประเด็นที่ท่านได้แนะนำนะฮะแล้วท่านก็ขอให้ปฏิบัติในลักษณะแบบนี้
ครับ อืม
งานวิจัยทางการแพทย์เมื่อปฏิบัติตามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านแนะนำนะครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ปรากฏว่ามันให้ผลประโยชน์ออกมาจริงๆนะมีงานวิจัยออกมาเยอะเลย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็คนที่บอกว่า มีปัญหาในเรื่องของ ป่วยอย่างเช่นเบาหวานหรือว่าเป็นเกาต์อะไร
ครับ
อะไรนี่นะครับนะถ้าปฏิบัติตามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านแนะนำเนี่ยปรากฏว่าอาการของโรคต่างๆเหล่านี้ถูกควบคุมได้ดีฮะ
อ่าอ่า อืม อืมอืม
นะฮะมีงานวิจัยที่ออกมาจากทางมหาวิทยาลัย ที่ในลอนดอนนะครับนะฮะ
ครับ
ที่ในสหราชอาณาจักรเนี่ยปรากฏว่างานวิจัยออกมาหลายชิ้น ได้ผลออกมาในลักษณะแบบเดียวกับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านกล่าวไว้
ครับอ่า
นะครับก็คือ การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนอกจากจะไม่ได้ทำให้อาการของโรคหลายโรคนั้นนะกำเริบแล้วนะครับยังเป็นผลดีต่อสุขภาพ
อืม
นะตรงนี้เนี่ยมีงานวิจัยออกมาเยอะมากเลย
ครับเพราะว่า
นะ แล้วก็ยัง
ท่านรอซูลุลลอฮ์พูดเลยนะท่านบอกว่าซูมูตะเซฮู ท่านทั้งหลายจงถือศีลอดตะเซฮูแล้วสุขภาพจะดีอาจารย์ครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
นะฮะ
มันก็แปลว่าข้อพิสูจน์ตรงเนี้ยมันได้แสดงออกมาชัดเจนแล้ว
และ
ตามคำสอนของท่านศาสดาเองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
นะในงานวิจัยอันนี้งานวิจัยทางการแพทย์นะ
ครับ
แล้วก็คนที่ทำวิจัยทางการแพทย์เนี่ยเขาไม่เชื่อ
ครับ
นะอย่างเช่นที่ลอนดอนเนี่ย
ครับ
นะฮะเขาก็แนะนำให้คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนท้องนะครับ
ครับ
ไม่ให้ถือศีลอด
อืม
นะปรากฏว่าคนท้องที่เป็นมุสลิมก็ยังดื้อถือศีลอด
ครับ
นะในที่สุดเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะพิสูจน์ว่าการถือศีลอดนั้นเนี่ยสร้างปัญหา ในที่สุดเขาก็ทำการวิจัยนะครับคนท้องนะที่ในเมืองแมนเชสเตอร์และที่ในลอนดอนเนี่ยประมาณ
อ่า ครับ
2-3 พันรายนะครับแล้วทำการ
ครับ
คนพวกนี้เนี่ยที่ดื้อ
ฮะ
แล้วก็ถือศีลอดเนี่ยปรากฏว่าน้ำหนักตัวของเด็กนี่ออกมาปกติฮะ
อ๋อครับอืมอืม
ไม่ได้มีปัญหาเลย
อืม
นะครับแล้วก็เท่ากับคนที่ไม่ถือศีลอด
ครับอืม
นะเพียงแต่ว่าเขาก็แนะนำไปว่าในเมื่ออิสลามได้ละเว้นไว้
อืม
นะครับนะในลักษณะแบบนี้นะอุลามะก็แนะนำว่าก็ให้ใช้ประโยชน์จากการที่ได้ละเว้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิสลามเนี่ยได้อนุโลมได้อนุญาตในเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็ให้ทำแต่ว่า
อืม ใช่ ใช่
พวกเราเนี่ยก็จำนวนมากนะครับพอเวลาเตรียมอาหารให้กับสามีให้กับลูกนะก็เลยถือก็เลยซาโฮดด้วย
อ่า
นะแล้วก็ถือเป็นเพื่อนในลักษณะแบบนี้พอไปแนะนำไม่ให้ถือศีลอดกรณีของคนท้องปรากฏว่าก็ไม่ปฏิบัติ
อ่า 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 โกรธด้วยนะโกรธด้วยนะ <laughs> โกรธด้วยนะ
นะก็ยังถือศีลอดอยู่ <laughs> ปรากฏว่า
<laughs>
พวกเราเนี่ยพอเขาทำงานวิจัยแล้วออกมาเนี่ยตอนหลังเนี่ยทางมหาวิทยาลัยลอนดอนเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยต่อไปเขาก็เลยไม่ห้ามละ
อ่า
นะครับเพียงแต่ว่าแนะนำ
ครับ
นะแนะนำว่าในการรับประทานอาหารซะโฮรและก็อิฟตาร์เนี่ย ควรจะต้องทำอย่างไรอันนี้ก็กลายเป็นทางออกที่ดี
ครับ มาคือมันก็
นะก็คือให้เราเนี่ยได้รับประทานอาหาร
คือใน ครับในเรื่องผู้ป่วยเหมือนกันอาจารย์ผู้ป่วยผู้ตั้งครรภ์ผู้ให้นมเด็กเนี่ยศาสนาก็ไม่ได้บังคับอันหนึ่งอันใดว่าไม่ได้บังคับว่าต้องถือบวชและไม่
ที่ถูกต้อง ครับครับ อืม
ได้บังคับว่าต้องไม่ต้องถือบวชนะครับหมายความว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละบุคคลนะอาจารย์นะครับ
ใช่ครับ
เพราะศาสนาอิสลามเนี่ยตรงเนี้ยเปิดช่องหายใจเอาไว้ ว่า ถ้าหากว่าดูสุขภาพตัวเองเพราะแต่ละคนเนี่ยสามคนท้องด้วยกันเนี่ยนะอาจจะสุขภาพไม่เหมือนกันนะอาจารย์นะครับคนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อาจจะมีสุขภาพดูไม่ไหวคนนี้อาจจะแข็งแรงอาจจะทำนองนี้นะอย่างไรก็ตาม ตามที่ท่านอาจารย์ดรวินัยได้อธิบายกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยนะครับก็แสดงให้เห็นว่าหลักการศาสนาที่ท่านศาสดาได้กำหนดเอาไว้ที่ได้บอกเอาไว้เนี่ยไม่ได้ขัดกับหลักทางการแพทย์แต่ประการใดแล้วก็
ไม่มีเลย
ยิ่งได้มีการพิสูจน์มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยความชัดเจนยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
ฮะ ครับครับ
อย่างเช่นกรณี มีผู้สงสัยเหมือนกันอาจารย์ว่า แล้วก็ ในขณะที่เราถือศีลอดเนี่ยท่านศาสดาบอกว่าให้เริ่มละศีลอดด้วยกับการอินทผลัมแล้วมันไม่เพิ่มปริมาณยังไงเรื่องของน้ำตาลเรื่องอะไรยังไงอาจารย์ครับ
อืม ครับครับ
อืม
อินทผลัมเนี่ยยิ่งวันก็กลายไปเป็นเขาเรียกว่า miracle fruit แล้ว
อ๋อ
นะเพราะว่าปรากฏว่า
ใช่เป็น
พักหลังเนี่ยสมัยผมเด็กๆนี่ปรากฏว่าพวกเราก็ทานกันบ้างอะนะฮะ
ครับอืม
นะแต่ตอนนี้นี่อินทผลัมนี่ออกมาจำหน่ายกันมากเลยนะครับคนเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งในประเทศที่ไม่ใช่มุสลิม
มากเลยครับไม่แล้ว ใช่
อย่างญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
นะมีอินทผลัมเนี่ยเข้าไปจำหน่ายกันเยอะแยะนะ
ฮะ ครับ
สิ่งที่เขาพบเลยก็คือในทางการแพทย์เนี่ยเขาทำการวิจัยอย่างนี้ครับ
ครับอืม
เขาบอกว่าเวลาเราตื่นนอนมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรามักจะมึนหัว
มา
คนเขาบอกว่าตื่นมาแล้วก็กระฉับกระเฉงเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ตื่นมาแล้วก็จะมึนงงนิดหน่อยนะเนื่องจากปัญหาที่เราเรียกกันว่า
ครับ อืม
hypokalemia ก็คือโพแทสเซียมต่ำ
ครับ
ในเลือด
อืม
น้ำตาลต่ำในเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเวลาพวกอเมริกันคนยุโรปเนี่ยเขาเลยแนะนำให้ดื่มน้ำส้ม นะฮะ
อืม
น้ำส้มนะฮะน้ำส้มคั้น
ครับ
นะครับนะหรือว่าพวกน้ำมะเขือเทศก็ได้นะครับเนื่องจากว่าในน้ำส้มคั้นเนี่ย นอกเหนือจากการที่มันมีน้ำตาลสูงนะครับแล้วมันยังมีโพแทสเซียมสูงด้วย
ครับ
นะ
อืม
สิ่งที่เขาทำการวิจัยแล้วเขาพบว่าเวลาเราถือศีลอดเนี่ยนะครับเราอดอาหารเสมือนว่าเรา นะตอนที่เราละศีลอดอิฟตาร์เนี่ยนะครับเหมือนกับว่าเราทานอาหารเช้า
ครับ ครับ
นะเราถึงได้เรียกว่า breakfast นะฮะ
อ่าฮะอ่า
นะทานอาหารเช้า
<laughs> ใช่
นะครับ
อ่า
ในช่วงนั้นเนี่ยเราจะมีประเด็นเหมือนกับเราตื่นมาตอนเช้า
ครับ
ในยามปกติก็คือเรามีโพแทสเซียมต่ำและเรามีน้ำตาลต่ำการรับประทานอินทผลัม3ผลนะครับเขาพบว่าอินทผลัม3ผลนะฮะผลหนึ่งประมาณสัก7กรัมเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
21กรัมเนี่ยนะครับเราได้น้ำตาลในปริมาณที่ทำให้เราสดชื่นพอดีเลย แล้วก็เราได้โพแทสเซียมในปริมาณ
อ๋อครับ อืม อืม
ที่เราทำให้เราหายมึนงง
ครับ
พอดีเลยทำให้โพแทสเซียมเนี่ยกลับมาเป็นภาวะปกติ ประเด็นเขาเลยบอกว่าเอ๊ะ 1,400 ปีมาแล้วเนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยท่านทราบได้อย่างไร
เออนั่น
นะครับว่าอินทผลัม3ผลเนี่ย
<laughs> อ่า
นะฮะแล้วจะต้องเป็นอินทผลัมแบบมาดีนานะ
ฮะ ครับครับ
นะ
อาจจะว่าบ้างอะไรบ้างนะครับ
ฮะก็คือ ลูกจะอ้วนๆหน่อยนะ
ครับครับครับอืม
แล้วบอกว่า เอ๊ะท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยท่านทราบได้อย่างไร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นภูมิปัญญาอย่างคนไทยก็คงจะเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน
บ้านฮะฮะ
นี่ก็คงจะเป็นภูมิปัญญาของอิสลามแต่ว่าเราอย่างที่เราเชื่อกันก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะท่านสั่ง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็แนะนำนะให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ปฏิบัติเพราะฉะนั้นนะเรื่องนี้เนี่ยเรื่องของอินทผลัมเนี่ยปรากฏว่าวันนี้กลายมาเป็น
อืม อืม อืม
ผลไม้ที่ถือว่าดีที่สุดเลยนะครับเมื่อก่อนเขาบอกว่า
ครับ
นะจะต้องเป็นน้ำส้มตอนนี้บอกไม่ดีละตอนหลังมาบอกว่าเป็นน้ำสับปะรดนี่ดีกว่า
อืม ครับ
ตอนนี้กลายเป็นว่าอินทผลัมนี่ดีกว่าทั้งน้ำสับปะรดทั้งน้ำส้ม นะ
อ่าอ่าตอนนี้
ก็เลยกลายไปเป็นที่นิยม
มันมีน้ำอินทผลัมด้วยนะตอนเนี้ยนะไม่ใช่มีน้ำส้มมีน้ำอินทผลัมด้วยแล้วก็
ฮะ ใช่ครับ
พี่น้องเรา ทางภาคอีสานนะ ก็ทำสวนอินทผลัมกันเยอะเลยครับตอนนี้แล้วก็นะผมว่า
ปลูก โอ้ใช่ใช่ นะฮะ
ตอนนี้อินทผลัมไม่ใช่ จะเผยแพร่เฉพาะในกลุ่มมุสลิมอย่างเดียวแล้วเวลาเนี้ยนะครับ
ครับครับ
พี่น้องคนไทยของเราเนี่ย
ฮะ
ก็ชอบโดยเฉพาะอินทผลัมสดนะฮะอินทผลัมสดเนี่ย
ฮะ
โลหนึ่งแพงนะ600กว่า
ใช่
<laughs> ครับ
ใช่
อ่า
เดี๋ยวนี้นี่เราปลูกกันได้เต็มไปหมดเลยนะครับนะฮะคนไทยนี่เกษตรกรไทยนี่เก่งฮะ
ครับอืม ครับ
เมื่อก่อนเขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยอากาศแบบนี้มันปลูกกล้วยไม้ไม่ได้หรอกปรากฏเราปลูกกล้วยไม้ส่งออกจำหน่ายเนี่ยแทบจะอันดับหนึ่งเลยนะครับนะฮะ
ครับ จะ ขายญี่ปุ่นขายญี่ปุ่น
มันมีอย่างองุ่นเนี่ยเขาบอกว่าปลูกไม่ได้ก็ปรากฏว่าเราก็ปลูกได้
<laughs> อ่า อ่า
อินทผลัมก็เหมือนกัน
อ่าแต่นี้สรุปอย่างนี้อาจารย์ว่าในกรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการถือศีลอดแล้วก็เราก็เสียพลังงานไปขาดน้ำไปบ้างเนี่ยพอเรา
นะ เกษตรกรเราเก่ง
มันก็แปลว่าขาดน้ำตาลเมื่อขาดน้ำตาลเนี่ยท่านศาสดาได้สอนให้
ใช่ครับ
ละศีลอดด้วยกับอินทผลัมสามเม็ดนี่นะครับมันก็ไปเติมเต็มพอดีใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
มันไปทำให้
ปริมาณนั้นพอดีเลยเขาบอก
ครับ <laughs> มันไปทำให้สิ่งที่เราขาดในช่วงเวลากลางวันเนี่ย
<laughs>
มันเกิดความสมบูรณ์ในร่างกายนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะ แล้วก็วิธีการที่ท่านศาสดาได้ปฏิบัติในชีวิตของท่านก็คือว่าหลังจากทานอาหารเสร็จเรียบท่านทานอะไรเล็กๆนะ ทานอินทผลัมแล้วก็ดื่มนมนะครับน้ำเล็กน้อยนี่นะครับท่านก็
อ่า
ไปละหมาดมักริบ
ใช่ครับ
นะไปละหมาดมักริบเนี่ยก็เพื่อต้องการที่จะให้เขาเรียกว่าไม่อัดตรงนั้นจนเกินไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่ทานทีเดียวเพราะว่าเราอดมาทั้งวันเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราทานทีเดียวมันจะจุกนะท่านศาสดาก็ไปละหมาดหลังจากละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วละหมาดมักริบเนี่ยท่านก็กลับมาต่อได้นะครับไอ้พวกเราในทีรอบเดียวเลยจ้ะ
อ่า ครับ อ่า ครับ
ครับ
นะแล้วก็ปริมาณของอินทผลัมเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ
ฮะ ครับ
นะฮะ
อ่า
ปกติแล้วเนี่ยเวลาท้องเราว่าง
ครับ
นะฮะถ้าเราดื่ม น้ำตาลเนี่ย
ครับ
จะไม่ดี
อ๋อครับอืม
นะเนื่องจากน้ำตาลมันจะทะลักเข้าไปในเลือดนะครับแล้วก็ในที่สุดมันทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นสูงเกินไป
อืม ครับ อืม
กรณีของอินทผลัมเนี่ยนะครับน้ำตาลเนี่ยอันที่หนึ่งมันเป็นฟรุกโตสนะ
ครับอืม
สูงขึ้นไปเนี่ยนะครับนะถ้ามันสูงขึ้นไปเร็วเนี่ยนะมันก็จะแพร่เข้าไปในเลือดแล้วก็ในที่สุดก็ถูกไปสร้างพลังงาน
อืม
มากจนเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้ไปสะสมนะกรณีแบบนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้
ครับ ครับ ครับอ่า
นะกรณีถ้าเราไป
ครับ
รับประทานน้ำตาลในปริมาณที่เท่ากับที่ได้จากอินทผลัม3ผล
ครับอ๋อครับอืม
นะ ปรากฏว่าในกรณีของอินทผลัมนะครับมันมีใยอาหารซึ่งมันจะช่วยนะชะลอการดูดซึมนะเพราะฉะนั้นปริมาณของน้ำตาลที่มันเพิ่มขึ้นในเลือดนะจากการทานอินทผลัม3ผล ดีกว่าการรับประทานผลไม้ชนิดอื่นนะ
โอ้ครับอืมอ่า
กลายเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันจะทำให้น้ำตาลเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นเร็วซะจนกระทั่งในที่สุดร่างกายมันใช้ไม่ได้มันก็จะไปสะสมเป็นไขมัน
<laughs> ครับ ครับครับ
นะกรณีอินทผลัมเนี่ยไม่เกิด
ครับ
ปัญหาในลักษณะแบบนี้เขาก็เลยพบว่าเนื่องจากมันมีใยอาหารที่ช่วยชะลอการดูดซึมเนี่ย
ครับ
จำนวนมาก
ครับ
นะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย
อ่า
มันเลยยิ่งทำให้อินทผลัมเนี่ยคล้ายกับว่ามันกลายไปเป็นผลไม้ ชนิดที่เรียกว่าพิเศษ
พิเศษอ่าอ่า
นะชนิดที่พิเศษนะ
ครับครับอ่า
แล้วเขาก็เลยบอกว่ามันก็น่าแปลกนะครับนะที่ทำให้อินทผลัมนั้นน่ะ ไปอยู่ในทะเลทรายแล้วก็อยู่ในกลุ่มมุสลิมที่ทำการถือศีลอดและอีกอันหนึ่งที่ มันเป็นความพิเศษนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเรามีประเพณีนะซีนะครับก็คือการเลื่อนเดือน
ครับ
3 ปีก็เลื่อนหนหนึ่งเหมือนอย่างปฏิทินไทย
อ่า
นะแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะท่านให้ งดเว้นนะครับนะการเลื่อนเดือนนะครับประเพณีนะซีเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้นทำให้
ครับ อ่า
รอมฎอนเนี่ยจะเลื่อนเร็วขึ้น 11-12 วันตลอดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราอายุเกิน
ฮะ
33 ปีอายุประมาณสัก 40 เนี่ยเราได้ถือศีลอดตลอดทั้งปีนะครับนะฮะในทุก
ครับอืม
ฤดูกาล
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นความมหัศจรรย์นะฮะ
อ่า
เพราะว่าการถือศีลอดเนี่ยในที่สุดแล้วนะครับปรากฏว่าเราสามารถที่จะถือศีลอด ในทุกเดือนเราสามารถทำฮัจญ์ ในทุกเดือนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยกันแก้ปัญหานะ
ครับอืม
รอมฎอนนี่แปลว่าร้อนจัดนะครับเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยนะก็จะเกิดขึ้นใน
ครับครับอ่าอ่า
ฤดูร้อนนะครับแต่ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะหลังจากที่เราเลิกประเพณีนะซีนะ
ครับ อ่า
ฮะปรากฏว่า ประโยชน์ที่มาถึงสุขภาพของพวกเราเนี่ย
ครับอืม
นะมันก็กลายไปเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยพวกนี้เนี่ยนะงานวิจัยนี่ก็มีในเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่เขาไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ
นะผมคิดว่าจากที่เราทำการศึกษาแล้วเราพบว่าการยกเลิก ประเพณีอันนาซีเนี่ยนะครับยกเลิกการเลื่อนเดือนทุก3ปีเนี่ย นะฮะ ทำให้ เราเนี่ย นะครับ ได้ประโยชน์นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางสุขภาพ
ครับครับอาจารย์ครับพอดีมันใกล้เวลาเดี๋ยวคงมีประเด็นที่ต้องคุยกับอาจารย์อีกหลายประเด็นเรื่องวัคซีนยังไม่ได้คุยเลยนะครับวันนี้ใกล้เวลาที่จะละศีลอดแล้วอาจารย์ในกรุงเทพมหานครก็ขออภัยนะครับเดี๋ยวจะ ขออนุญาตที่จะคุยกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ
ครับ เสริมนิดนึงนะครับว่าเลื่อนเดือนนี่หมายความว่าเขาเอา1เดือนเข้ามาเติมนะฮะ 3 ปีเนี่ย
ครับ ครับครับ ครับ
นะฮะ
ครับครับ
เอาเติมเข้ามาหนหนึ่ง
ครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับครับอัสสลามุอะลัยกุม
ครับผม วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ดูเวลา